อยากไลฟ์สดให้ภาพคมชัด ควรรู้จักสิ่งนี้ วันนี้เรามาทำความรู้จักกล้องดิจิตอลกันครับ กล้องดิจิตอล ดี เอส แอล อาร์ นั่นคือกล้องดิจิตอลที่ใช้เลนส์ตัวเดียวระบบดิจิตอล ซึ่งพัฒนามาจากกล้องฟิล์ม แต่สมัยนี้ก็ยังมีกล้องฟิล์มให้เห็นกัน สมัยนี้ก็พัฒนาเป็นเซ็นเซอร์ที่ไว้ถ่ายรูป หรือถ่ายวิดีโอในปัจจุบัน และมือถือที่ใช้ไว้ถ่ายรูป ก็จะมีเซ็นเซอร์ แต่จะเป็นเซ็นเซอร์ขนาดเล็ก ถ้าคุณอยากถ่ายรูปแต่คุณไม่อยากศึกษาอะไรเลย คิดจะซื้อมาเพื่อถ่ายรูป แต่คุณจะใช้แค่โหมดออโต้ คุณภาพของภาพก็อาจจะได้ไม่ดีตามที่ต้องการ คือไม่คุ้มนั่นเอง ถ้าคุณจะใช้ถ่ายรูปใน Facebook Instagram แนะนำให้คุณใช้กล้องมือถือจะง่ายที่สุด และสะดวกอีกด้วย แต่ถ้าคุณอยากได้ภาพที่เทพๆ ปรับค่าตามที่ต้องการ อยากศึกษาหาความรู้ จะมีเลนส์หลากหลายให้คุณเลือกที่ทำให้ระยะของเลนส์นั้นดูแตกต่างออกไป กล้องระดับสูงสามารถคุมได้ทุกอย่าง นำมาไลฟ์สดได้ หากคุณนำมาไลฟ์สดจัดแสงดีๆ จัดพื้นหลังสวยๆ จะทำให้ภาพดูหรูหรานั่นเอง และนี่แหละครับ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการไลฟ์สดได้